ในคลาสแรกนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่ากระบวนการ Design Thinking หรือว่ากระบวนการคิดเชิงออกแบบ จะเอามาปรับใช้กับการออกแบบชีวิตวัยเรียนได้ยังไง คลาสที่ สอง นี้นะคะ เราจะเริ่มลงมือปฏิบัติกันแล้วค่ะ เราจะลองมาดูกันซิว่ากระบวนการ Design Thinking ในขั้นตอนแรกในเรื่องของ Heart การเปิดใจทำความเข้าใจตัวเอง มีวิธีการคิด แล้วก็มีวิธีการปรับใช้ยังไงบ้างค่ะ เครื่องมือแรกที่จะชวนน้องๆมาทำความรู้จักนะคะ คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Super Power และ Kryptonite นะคะ Super Power หมายถึงสิ่งที่เราทำได้ดี เป็นจุดแข็งของตัวเองนะคะ รู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเรามีความสุข มีพลังอยากทำนะคะ สิ่งเหล่านี้เราให้คำนิยามว่าเป็น Super Power หรือเป็นสิ่งที่เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนซูเปอร์แมนก็จะรู้ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยจะหมดพลังเวลาที่เจอเจ้าหิน Kryptonite สีเขียวๆนะคะ ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราหมดแรงนั่นเองเนาะ ไม่มีพลังไปต่อ ทำแล้วเหนื่อยจังเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวิชาเรียนหรืองานที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าหมดพลังเหลือเกินนะคะ การที่เราคิดถึง superpower แล้วก็ Kryptonite อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าอะไรนะเป็นตัวเพิ่มพลังและอะไรนะที่เป็นตัวดูดพลังของเราค่ะ ตัวอย่างของ superpower หรือสิ่งที่ให้พลังนะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นการที่ได้ทำอะไรอยู่เงียบๆคนเดียว ได้สะท้อนคิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับบางคน superpower อาจจะเป็นการที่ได้เจอคนเยอะแยะมากมาย ได้พลังบวกจากการได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนนะคะ ในมุมเดียวกัน Kryptonite ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลเนาะบางคน Kryptonite มาจากการที่จะต้องแบบเจออะไรวุ่นวายแต่ละวันไม่เหมือนกันทำให้เกิดความกังวลใจที่แต่ละวันไม่เหมือนเดิมเนาะบางคน Kryptonite ก็อาจจะเป็นในมุมของการที่จะต้องทำอะไรที่ ออกไปยืนเจอคนเยอะๆรู้สึกว่าไม่มีความกล้ากังวลใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดที่ไม่ดีอันนี้อาจจะเป็นมุมที่อาจจะทำให้เราเห็นมากขึ้นว่าจริงๆเรามีความชอบหรือว่ามีความถนัดในมุมไหนค่ะ วิธีหนึ่งที่จะสังเกตได้ว่า superpower ของเราคืออะไรนะคะเราอาจจะเคยได้ยินคนบอกว่าเวลาที่เราสนุกกับอะไรเนี่ยเวลามันมักจะผ่านไปเร็วมากโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยในหนังสือ Designing Your Life ใช้คำว่า flow เนาะคือเป็นช่วงเวลาที่เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะไหลไปอย่างที่ไม่รู้ตัวเลยผ่านไปสามชั่วโมงโอ้โหไม่รู้เลยว่าผ่านไปเร็วขนาดนี้นะคะสำหรับเมย์เอง flow หรือว่าช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเกิดขึ้นเวลาที่เมย์ทำสไลด์สอนหนังสือนะคะเวลาที่พี่เมย์ทำสไลด์สอนหนังสือจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะใช้เวลา ลงรายละเอียดในแต่ละสไลด์ว่าจะอธิบายยังไงดีให้คนเข้าใจ บางทีทำตีสองตีสามแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าเวลาผ่านไปเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกมีความสุขกับทุก moment ของการทำสิ่งนั้นจริงๆ แต่ว่าการที่จะคิดได้ว่า superpower ของเราคือช่วงเวลานั้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเนาะบางทีเราจะต้องคอยสังเกตตัวเองนิดนึงว่ามันมีจังหวะไหนนะที่แบบ เฮ้ยผ่านไปแล้วเหรอเฮ้ยเมื่อกี้นี้เราไม่รู้ตัวเลยว่าเวลาผ่านไปเยอะขนาดนั้น ซึ่งสำหรับแต่ละคนจังหวะที่มี flow เหล่านี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ เพื่อให้น้องๆได้เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าถึง superpower และ Kryptonite ของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ พวกเราได้ออกแบบแบบฝึกหัดมาแผ่นหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็น superpower แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Kryptonite นะคะ หลักการง่ายๆก็คืออยากให้เราลองสะท้อนคิดดูเนาะว่า superpower แล้วก็ Kryptonite ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก superpower ก่อนเลย superpower ก็คือเรียกว่าจังหวะเวลากิจกรรมที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามีพลังจังเลย ตื่นเต้นอยากทำแค่คิดก็อยากทำแล้ว อีกด้านหนึ่งเนาะก็จะเป็นด้านของ Kryptonite เนาะเป็นในมุมของฝั่งตรงข้าม ความหมายก็คือสิ่งที่ทำแล้วหมดแรง แค่คิดก็ไม่อยากทำแล้ว แค่นึกก็ไม่อยากตื่นแล้วนะคะ กิจกรรมเหล่านั้นเป็นอะไรบ้าง เป็นช่วงเวลาไหนบ้าง อยากให้น้องๆลอง list ออกมาดูกันค่ะ เพื่อให้น้องๆเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์อยากจะขอลองเขียน superpower แล้วก็ Kryptonite บนกระดานให้น้องๆได้ดูกันนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าด้านบนเป็น superpower ด้านล่างเป็น Kryptonite นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้พี่เมย์ได้ลองเขียนให้กับตัวเองอยู่ประมาณนึงว่าของตัวเองเป็นอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกที่ตัวเองเจอก็คือตัวเองเป็นคนที่ ชอบลองอะไรใหม่ๆ ไม่จำเจ แบบไม่อยากให้แต่ละวันเหมือนกัน อยากให้ตื่นมาแต่ละวันทำอะไรไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองสังเกตมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เขียนเอาไว้ให้กับตัวเองที่เมื่อกี้ได้เล่าไปด้วยนิดนึงก็คือเป็นคนที่ชอบทำสไลด์สอนหนังสือมากแบบตีสามตีสี่แบบว่าสไลด์แบบโผล่ขึ้นมาเยอะมาก อยากให้มันเป็นภาพที่ชัดเจนให้ คนเห็นแล้วก็เข้าใจ ซึ่งเชื่อมโยงกันนะสิ่งหนึ่งที่ชอบทำประกอบการสอนไปด้วยก็คือ ชอบวาดภาพเพื่อสื่อสารเนาะมองว่าการที่เราสื่ออะไรออกมาให้คนเข้าใจเรื่องยากๆให้มันง่ายขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วแบบ happy มากรู้สึกแบบอยากจะใช้เวลาในการเล่าอะไรที่มันย่อยง่ายๆให้คนได้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นเขียนไว้ด้วยว่าชอบอธิบายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายนี่อาจจะเชื่อมโยงกับข้างบนนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยคือชอบเป็นคนที่ทำงานแล้วเจอคนเยอะๆไม่ชอบนั่งอยู่คนเดียวนะคะชอบแบบว่า ไปแล้วอยากจะได้เจอได้คุยกับคนเวลาคิดก็อยากจะชวนคนรอบตัวมาคุยแล้วก็มาระดมสมองด้วยเนาะอันนี้ก็เป็น superpower ของพี่เมย์นะคะซึ่ง ถ้าลองสะท้อนคิดดูก็อาจจะเห็นนิดนึงว่า เป็นคนที่ชอบสื่อสาร ชอบทำเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็อยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนในการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่พอมามองในมุม Kryptonite ซึ่งบางทีก็อาจจะตรงข้ามกัน แต่บางทีมันก็อาจจะมีมุมเสริมด้วยเหมือนกันเนาะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบ งานที่ละเอียดละเอียดอะไรที่ต้องแบบลงตัวเลขเยอะๆ ตรวจห้าทีถึงจะนอนหลับได้เงี้ยจะไม่อยากทำอาจจะเชื่อมโยงกันกับที่เมื่อกี้นี้แชร์ สิ่งหนึ่งที่เขียนด้วยก็คือ ไม่ชอบทำงานเดิมๆซ้ำๆแบบตรวจแล้วตรวจอีกเงี้ยไม่ชอบขอตรวจทีเดียวจบนะคะ แล้วก็ไม่ชอบทำงานคนเดียวนั่ง ถ้าเวลาจะทำสไลด์เนี่ยก็จะชอบ มีเพื่อนอยู่รอบตัวขอถามไอเดียเนาะเป็นคนที่ชอบสุงสิงอยู่กับคนอื่นเยอะๆอยากได้ไอเดียจากคนอื่น แล้วก็อีกอันนึงที่นึกถึงกิจกรรมที่แบบไม่ชอบเลยนะคะก็คือไม่ชอบเขียนบทความอะไรยาวๆแบบนั่งเขียนยาวๆเขียนเยอะๆชอบสื่ออะไรออกมาเป็นอะไรที่มันย่อยๆง่ายๆเป็น bullet นะคะนี่เป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าอาจจะทำให้เห็นตัวเองมากขึ้นว่าเอ้ยเป็นคนที่ชอบสื่อสารในรูปแบบไหนเนาะเป็นคนที่ชอบทำงานในลักษณะที่อยู่คนเดียวหรือกับคนหลากหลายแล้วก็ความละเอียดของงานมันเป็นลักษณะแบบไหนการสังเกตตัวเองตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่ามันมีโมเมนต์ไหนมีกิจกรรมรูปแบบไหนที่อาจจะเพิ่มพลังแล้วก็ลดพลังให้กับเราซึ่งมันเป็นเพียงข้อมูลที่อาจจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นถ้าเราอยากจะท้าทายตัวเองเรียนรู้อะไรที่เป็น kryptonite ของเรามากขึ้นก็ย่อมทำได้นะคะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นสิ่งที่หมดพลังทำแล้วเครียดอยากจะหลีกเลี่ยงก็เป็นสิ่งที่เราทำได้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะเป็นตัวอย่างของพี่เมย์เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างของน้องเชอพอกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะพี่เมย์อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับน้องเชอพอค่ะสวัสดีค่ะน้องเชอพออยากจะให้น้องเชอพอช่วยแนะนำตัวนิดนึงว่าตอนนี้เราเรียนชั้นอะไรอยู่แล้วก็เรียนสายอะไรอยู่ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเชียวพอแนบเกสรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเชียวพอค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ม ห้า ค่ะ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปราสาทมิตรค่ะ เอกนันทนาการและภาษาเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อเอกนันทนาการภาษาและการท่องเที่ยวมันเกี่ยวข้องกับอะไรเฉพาะช่วยแนะนำเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
มันจะเป็นเกี่ยวกับประมาณผู้นำกิจกรรมค่ะ เป็นคนที่สามารถไปนำกิจกรรมได้ หรือว่าจะเป็นพิธีกรก็ได้ค่ะ แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับเป็นไกด์ก็ได้ค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นผู้จัดโปรแกรมการท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ ตอนมต้นหนูเรียนวิทย์คณิตมาค่ะ แต่ว่าพอเรียนมาสามปีเหมือนรู้ตัวแล้วว่าแบบหนูไม่ได้ชอบวิทย์คณิต
ค่ะ
มันหนักเกินไป
อืม ค่ะ
ก็เลยมาลองประเมินตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ พอดูแล้วก็คือเป็นคนชอบกิจกรรมค่ะ ชอบกิจกรรมไม่ชอบคำนวณ ก็เลยมาดูของสาธิตมสวว่ามีอะไรน่าเรียนบ้าง แล้วพอเหมือนมาดูเอกเนี่ยค่ะ มันเหมือนตรงกับหนูเพราะว่าหนูชอบทำกิจกรรม มันก็คือนันทนาการ แล้วหนูก็ชอบเจอผู้คนชอบท่องเที่ยว
อื ม
แล้วก็มันก็มีภาษาเพื่อการท่องเที่ยวอีก ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละค่ะคือทางของหนูมากกว่า
อ่า ก็คือเป็นวิทย์คณิตมาก่อนแต่ว่า น้องเหมือนแบบได้มาสะท้อนคิดแล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็แบบมันถอดรหัสมานิดนึงว่าเราอาจจะไม่ชอบคำนวณนะชอบเจอคนชอบทำกิจกรรมมากกว่าก็เลยเป็น เรียกว่าเป็นสายที่เรียนอยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้อยู่ม ห้าแล้วอีกปีกว่านิดๆก็จะเข้ามหาลัยตอนนี้ตัวเองมองว่าตัวเองอยากจะไปเรียนสายอะไรคะ
ถ้าเรียนจริงๆอยากจะไปเป็นสายนิเทศหรือไม่ก็สื่อสารมวลชนค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบอยู่กับผู้คน เพราะว่านิเทศก็ได้อยู่กับผู้คนสื่อสารมวลชนก็ได้อยู่กับผู้คนเหมือนกัน ชอบที่ติดต่อสื่อสาร แต่ว่าถ้าได้เรียนจริงๆอยากอยู่เบื้องหลังมากกว่าเบื้องหน้าค่ะ
น้องเชอพอคิดมาเยอะมากประมาณนึงเลยเนาะเดี๋ยวเราลองดูกันสิว่าถ้าเราจะชวนน้องเชอพอมาทำกิจกรรม Super Power หรือ Kryptonite นะคะ Super Power และ Kryptonite ของน้องเชอพอจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ในช่วงนี้นะคะพี่เมย์อยากจะชวนน้องเชอพอมาลองทำกิจกรรม Super Power หรือ Kryptonite กันนะคะอยากให้น้องเชอพอลองเริ่มต้นจากการแชร์ให้พวกเราฟังสักนิดนึงก่อนว่า Super Power เนาะกิจกรรมงานหรือการเรียนหรืออาจจะเป็นวิชาก็ได้ที่เรารู้สึกว่าทำแล้วแบบชอบมีอะไรบ้างที่ทำแล้วรู้สึกว่าเราได้พลังอยากจะให้ช่วยเขียนให้นิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นแบบกิจกรรมที่เรารู้สึกว่า ทำแล้วสนุกจังเลยอยากตื่นขึ้นมาทำทุกวันเนาะได้พลังจากสิ่งนี้เนาะสำหรับน้องเชอพอเป็นอะไรบ้างนะคะ อ่าอย่างแรกคือ ชอบทำกิจกรรมช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมเอ่ยว่ากิจกรรมคืออะไร
คือกิจกรรมคือเป็นกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนนอกโรงเรียนไปการแข่งขันก็ได้ค่ะ
อืม อ่าชอบทำกิจกรรมชอบเจอคนนะคะชอบหาอะไรใหม่ๆทำเนาะมีอะไรอีกบ้างไหมคะ ที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราชอบจังเลยทำแล้วรู้สึกสนุก ชอบสื่อสารเนาะน้องเชอพอเขียนว่าชอบสื่อสารสื่อสารคือยังไงเอ่ยช่วยขยายความสื่อสารนิดนึงค่ะ
ชอบที่ประสานงานกับคนอื่นนะคะ
อืม
ได้แบบได้ไปคุยกับคนอื่นได้แลกเปลี่ยนความรู้หรือความคิดเห็นกับคนอื่น
ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมเราเคยสื่อสารอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเอออันนี้สนุกดี
เคยเป็นดีเจเสียงใสในโรงเรียนนะคะที่แบบพูดให้ความรู้ตอนเช้าแล้วก็เปิดเพลงอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ่า อันนี้ก็เป็นการสื่อสารแบบนึงคืออาจจะเป็นการสื่อสารกับแบบคนฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคมีอะไรอีกไหมคะที่รู้สึกว่า ชอบ ชอบอยู่กับผู้คนอ่าช่วยขยายอีกทีนิดนึงค่ะ
คือเป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะเป็นคนขี้เหงาก็เลยรู้สึกว่าชอบที่จะอยู่กับคนหมู่มากมากกว่า
ค่ะ ค่ะจริงๆมันก็ค่อนข้างเชื่อมโยงกันเนาะการทำกิจกรรมได้เจอคนเยอะๆต้องสื่อสารกับคนอื่นเนาะรวมถึงการที่แบบว่าได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ทำอะไรคนเดียวเฉพาะเหมือนได้ reflect ตัวเองนิดนึงว่าชอบทำอะไรก็ได้ที่ได้พูดคุยอาจจะได้เจอคนได้แลกเปลี่ยนไม่ชอบทำงานคนเดียวซึ่งทำงานคนเดียวก็อาจจะไม่ได้ผิดนะบางคนก็อาจจะชอบทำงานคนเดียวก็ได้พี่เมย์มีเพื่อนที่แบบ อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับฉันขออยู่คนเดียวอยากจะนั่งเขียนโค้ดเงียบๆก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าเราสังเกตตัวเองหรือเปล่าว่าเราชอบแบบไหนนะคะอันนี้เป็นมุมที่เราได้พลังอยากให้เชอพอลองแชร์นิดนึงว่ามีอะไรบ้างที่เป็น kryptonite คือแบบเฮ้อแค่คิดก็ไม่อยากทำแล้วอ่าแบบว่าหรือหรือจากประสบการณ์ของเราเคยเรียนอะไรเคยทำอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอาจจะ ไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่ อ่าอันนี้ชัดเจนมากไม่ชอบคำนวณตรงกับเรื่องราวที่เมื่อกี้น้องแชร์ว่าเคยอยู่วิทย์คณิตแล้วย้ายมาใช่ไหมอืมเพราะอะไรเราเรารู้สึกยังไงกับการคำนวณ
คือหนูบอกหนูต้องบอกว่าหนูไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่ว่าหนูสามารถเอาตัวรอดได้ในการเรียนนั้นๆนะคะ
ค่ะ
คือมันเรียนหนักมากหนักจนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหวแล้วจริงๆมันหนักจนแบบหนูร้องไห้ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือมันแบบมันมันหนักแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามัน ท้าทายฮึดเฮ้ยฉันจะฉันเอาชนะไม่ได้แต่มันเป็นแบบเหมือนหมดพลัง มากกว่า
Give up ค่ะเรียบร้อย
give up คือบางทีพอเราเจอความยากเราก็อาจจะต้องสู้กับมันนิดนึงเนาะแต่ว่าพอเราสู้กับมันเราก็อาจจะต้องสะท้อนคิดด้วยว่ามันเป็นการสู้แบบตื่นเต้นอยากจะสู้หรือว่ามันเป็นการสู้แบบเอ้ยหรือจริงๆมันไม่ใช่สายที่เราถนัดเนาะอ่า ไม่ชอบคำนวณมีไหมคะ ไม่ชอบทำอะไรจำเจ จริงๆก็เหมือนเป็นมุมตรงข้ามกับนี้เลยเนาะแบบชอบทำกิจกรรมชอบทำอะไรใหม่ๆถ้าอยากจะทำงานอะไรก็อาจจะต้องเป็นมุมที่แบบเอ๊ะแต่ละวันต้องไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ จะไม่ใช่อาจจะเป็นแค่ทำเหมือนเดิมได้แต่ว่าอาจจะเป็น feel ว่าเราสามารถทำได้ในหลายหลายๆแนวอะค่ะที่ไม่ใช่แบบแค่แนวเดียวอะไรเงี้ย
อ่า โอเคก็คือไม่ซ้ำ รู้สึกว่ามันมีความสดใหม่ในแต่ละครั้งที่เราทำงานนั้นๆเนาะอืมซึ่งอันนี้นะคะก็เป็น superpower แล้วก็ kryptonite ของน้องเชอพอแน่นอนว่าตอนนี้น้องอยู่ม ห้า ก็มีประสบการณ์จากการเรียนจากการทำกิจกรรมมาประมาณนึงเนาะแต่ว่าแน่นอนสิบปีหลังจากนี้ถ้าเราชวนน้องเชอพอย้อนกลับมามอง superpower และ kryptonite ของตัวเองก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปเหมือนกันไม่แน่วันหนึ่งน้องอาจจะแบบอยู่ๆก็อินเรื่องคำนวณขึ้นมาสนใจมันก็อาจจะเป็น superpower และ kryptonite ที่เปลี่ยนไปได้เนาะแต่ว่าณจุดนี้นะเวลานี้ในจุดที่ปีหน้าอาจจะต้องเริ่มเลือกสายการเรียนอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่อาจจะทำให้เราเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าเราควรจะเรียนสายไหนหรือควรเริ่มก้าวเท้าเข้าสู่อาชีพอะไรนะคะพี่เมย์ขอขอบคุณน้องเชอพอนะคะที่มาช่วยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แชร์ superpower แล้วก็ kryptonite ของตัวเองให้กับพวกเราฟังกันค่ะ แบบฝึกหัด superpower แล้วก็ kryptonite นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่เราทำได้ในทุกช่วงวัยแล้วก็ทำบ่อยๆได้เนาะผ่านไปสักสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งเนาะบางทีมีเวลานึกได้อาจจะมาสะท้อนคิดดูว่า superpower แล้วก็ kryptonite ของเราเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ เราทำปีนี้ก็ไม่ใช่ว่าห้าปีถัดไป superpower และ kryptonite ของเราจะเหมือนเดิมเนาะความชอบความถนัดสิ่งที่เราสนใจเปลี่ยนไปได้สิ่งสำคัญของแบบฝึกหัดนี้คือมันเป็นเหมือนการที่เราได้กดปุ่ม stop ให้กับชีวิตนะคะแล้วก็ลองมองย้อนกลับไปว่าเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมามันมีจุดไหนที่เพิ่มพลังหรือลดพลังให้กับเราบ้างการเห็นแบบนี้และรู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้เพิ่มพลังและลดพลังเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะคะที่จะทำให้เราสามารถตั้งโจทย์ในการออกแบบชีวิตให้กับตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ เวลาที่พี่เมย์ไปบรรยายในที่ต่างๆ แล้วก็ได้เจอน้องๆนะคะ มักจะมีเด็กๆมาถามว่าจะเรียนสายอะไรดี เรียนคณะอะไรดี ประกอบอาชีพแนวนี้ดีไหมนะคะ การที่เรายังไม่มีคำตอบให้กับตัวเองเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้สองเหตุผลด้วยกันเนาะ อย่างแรกเหมือนในช่วงแรกที่เราทำกิจกรรมกันไปก็คือ เราอาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่จะสะท้อนคิดจริงๆ อยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วก็สังเกตตัวเองจริงๆว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอยากทำหรือว่าไม่มีแรงอย่างที่เราคุยกันไปในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้มีข้อมูลมากพอเนาะน้องๆวัยมัธยมยังเด็กมากเลยนะคะ บางทีเราก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ ยังไม่ได้มีวัตถุดิบที่จะทำให้เราเริ่มคิดเริ่มเห็นต่อจุดในชีวิตว่าเส้นทางข้างหน้าของเราจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะช่วยให้เราสะท้อนคิดได้มากขึ้น แล้วก็หาข้อมูลได้มากขึ้นนะคะ คือการหาคนรอบตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะเป็นคนที่ช่วยทำให้เราสะท้อนคิดแล้วก็เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะคะ วันนี้พี่เมย์มีแผนภูมิอันนึงนะคะ ที่อาจจะทำให้เราหาคนรอบตัวที่อาจจะช่วยเป็นกระจกสะท้อนให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าน้องๆดูภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีแกนอยู่สองแกนด้วยกันเนาะ แกนแนวตั้งเนี่ยคือแกนของการถามเนาะ คนบางคนรอบตัวเราเนี่ยจะเป็น มนุษย์ที่ช่วยตั้งคำถามเยอะเนาะ แล้วก็จะมีบางคนที่เวลาเจอเราไม่ค่อยถามอะไร อาจจะเป็นคนที่เงียบๆนิดนึงนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะมีแกนแนวนอนเหมือนกันก็คือแกนของการให้คำตอบนะคะ คนบางคนที่รอบตัวเราอาจจะเป็นคนที่เจอแล้วคุยแลกเปลี่ยนด้วยอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเรามากนะคะ แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งรอบตัวเราที่จะให้ข้อมูลเราเยอะมากเลย ให้คำตอบกับเราเยอะมากเลยในเรื่องต่างๆที่เรามีคำถามนะคะ ลองดูกลุ่มซ้ายล่างก่อนนะคะ คนซ้ายล่างเนี่ย พี่ตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่ม supporter คือเป็นผู้สนับสนุนเนาะ เป็นคนรอบตัวที่คอยให้กำลังใจ เวลาเราทำอะไรเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ยืนเชียร์อยู่ข้างหลัง เหมือนเราไป present งานให้คุณครูฟังข้างหน้า ผู้ใหญ่หรือเพื่อนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คอยพยักหน้าแล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะ advisor นะคะ หรือเป็นคนที่ให้คำแนะนำเนาะ advisor เป็นคนที่ ตอบเยอะเนาะ แล้วก็อาจจะถามเราไม่ได้เยอะมาก อารมณ์เหมือนคุณแม่เรานิดนึงเนาะ บางทีอาจจะแบบว่าชอบให้คำแนะนำ ให้ความรู้ ให้มุมมอง มีประสบการณ์ แล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยน คนที่เป็น advisor เนี่ยจะเป็นคนที่มีของดี มีประสบการณ์ แล้วเขาก็มักจะให้สิ่งที่เขารู้ บอกเราว่าควรจะทำอะไร ไม่ควรจะทำอะไรจากประสบการณ์ที่เขามีนะคะ จริงๆจะมีอีกคำหนึ่งที่มีความคล้ายคำว่า advisor เหมือนกัน คือคำว่า mentor เนาะ mentor เนี่ยจะต่างจาก advisor นิดนึง ตรงที่เขาอาจจะไม่ได้แค่ให้มุมมองของเขาอย่างเดียว แต่เขาก็อาจจะฟังเราเยอะด้วย ถามเราว่าเป็นยังไง อยากจะเข้าใจเรามากขึ้น ก่อนที่เขาจะให้คำแนะนำในมุมมองและก็ประสบการณ์ที่เขามีนะคะ แต่คนที่พี่คิดว่า เป็นคนที่สำคัญมากเลยเนาะในการที่อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คือคนที่เป็นโค้ชนี่เดี๋ยววงให้ทุกคนได้เห็นดูตรงนี้นะคะ โค้ชเนี่ย คือคนที่ ถามเยอะ อยากเข้าใจเรามากขึ้น อยากรู้ว่าเรื่องราวเราเป็นยังไง ช่วยตั้งคำถาม ช่วยให้มุมมองนะคะ แต่คนที่เป็นโค้ชเนี่ยจะไม่ค่อยให้คำตอบเราเท่าไหร่ เวลาที่เราเข้าไปคุยด้วยเขามักจะชวนเราคิด ชวนเราตั้งคำถาม เช่นถ้าเราไปถามคนที่เป็นโค้ชว่าเอ้ยอยากจะทำอาชีพอะไรดี เรียนคณะอะไรดี คนที่เป็นโค้ชอาจจะชวนเราตั้งคำถามว่า แล้วตอนนี้มีอะไรในใจบ้าง ลองเรียนรู้อะไรบ้างแล้ว สิ่งที่เขาให้กับเรามาจะไม่ได้เป็นคำตอบนะคะ แต่ว่าจะเป็นคำถามที่อาจจะทำให้เราได้ขุดค้นแล้วก็เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งคนที่เป็นโค้ชเนี่ยก็จะมีอยู่รอบตัวเราเนาะ คนที่เป็นโค้ชอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่เสมอไปก็ได้เนาะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทที่คอยช่วยตั้งคำถามให้เราตลอดเวลาเลย อาจจะเป็นญาติใกล้ชิดที่มีอะไรแล้วเขาช่วยเราสะท้อนคิดได้ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเองได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่อาจจะทำให้เราเห็นว่า เอ้ย มันมีเยอะแยะเลยที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น ช่วยตั้งคำถามมากกว่าให้คำตอบ สำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูนะคะ ที่มาร่วมเรียนหลักสูตรนี้ด้วยกันนะคะ ไม่อยากชวนให้คิดเช่นเดียวกันเนาะว่าเราจะเป็นโค้ชให้กับน้องๆ ลูกๆ ลูกศิษย์ได้ยังไงบ้าง เพราะบางครั้งคำถามของเราที่เป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยให้เขาพลิกมุมคิด อาจจะไม่ใช่เป็นการให้คำตอบ แต่เป็นการชวนให้เขาสะท้อนคิดผ่านคำถามดีๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นนะคะ คือการพยายามสร้างโอกาสที่จะทำให้เราได้มุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพ สายงาน สายการเรียนที่เราสนใจ ในจังหวะนี้นะคะ พี่อยากที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Self Discovery Planning เป็นแบบฝึกหัดที่จะทำให้เราวางแผนแล้วก็ค้นหาตัวเองได้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองว่าคำถามที่เรามีที่อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มต้นหาคำตอบกับมันได้ยังไงบ้างค่ะ ตัวอย่างที่อยากจะให้น้องๆเห็นภาพมากขึ้นนะคะ คือตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ มีน้องๆจำนวนมากอยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ พี่เมย์ก็เลยชวนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ จริงๆเราเห็นคนเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เราก็รู้สึกว่า โอ้โห มันเท่อยู่นะ แล้วมันก็น่าสนใจทันสมัยมากเลย แต่เราจะชอบทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ สิ่งที่เราเห็นกับงานที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละวัน มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเสมอไปก็ได้นะคะ แล้วถ้าเรานั่งคิดนั่งตั้งสมมติฐานเองอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็อาจจะไม่ทำให้เราได้คำตอบนั้นเนาะ วิธีการหนึ่งที่จะใช้เจ้า Self Discovery Planning Template นะคะ คือการลองวางแผนดูซิว่าเราจะต้องไปทำอะไร และเราจะต้องคุยกับใครบ้าง เราถึงจะได้ข้อมูลเพิ่ม ทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเจ้างานยูทูบเบอร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ ตื้นลึกหนาบางชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่อยากจะชวนทุกคนคิดก็คือการที่เราอยากจะรู้ว่าเราจะชอบทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย เราต้องคุยกับใครบ้าง เราอาจจะอยากไปคุยกับคนที่ทำงานเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ เพราะถ้าเราไม่เคยคุยกับเขาเลย เราก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำเนาะว่าชีวิตของเขาที่เราเห็นกับที่เกิดขึ้นจริงเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ นอกจากการไปคุยด้วยแล้วเนี่ยนะคะ มันมีอะไรอีกไหมที่อาจจะทำให้เราได้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่ลองเขียนออกมาคร่าวๆเนาะ มันไม่ต้องเป็นแค่นี้ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่า เราอาจจะแบบอ่ะลองเปิดชมรมยูทูบเบอร์ในโรงเรียนดูเลยสักตั้งหนึ่งใช่ป่ะคะทำให้เราได้เห็นเองได้ลองเองเลยว่า ถ้าฉันเปิด channel YouTube ของโรงเรียนแล้วเนี่ยประสบการณ์เป็นยังไง ชอบไหม ลองทำจริงในสเกลเล็กๆในโรงเรียนแล้วเราชอบหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าติดต่อคนที่ทำยูทูบเบอร์ได้จริงๆเนี่ยเราอาจจะขอสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะขอฝึกงานกับเขาก็ได้ใช่ไหมคะ การทำแบบนี้ไม่มากก็น้อย มันจะทำให้เราได้ข้อมูลมากขึ้นว่างานนี้เราชอบจริงหรือเปล่านะ ถ้าเราต้องใช้ชีวิตเหมือนคนคนนี้ เราจะมีความสุขหรือเปล่า ภาพที่เห็นกับภาพที่เกิดขึ้นจริงมันเหมือนกันหรือไม่นะคะ น้องๆจะเห็นว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมี passion ชัดเจนว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือสิ่งไหน แล้วพอเราไม่รู้ไม่ชัด เราก็มีความกดดัน แล้วก็กังวลว่าทำไมเราไม่เห็นเข้าใจตัวเองเลยนะคะ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเส้นทางชีวิตอย่างที่บอกไว้เลย มันไม่ได้เป็นเส้นตรง แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ระหว่างทางนะคะ แบบฝึกหัดที่เราได้แนะนำให้กับน้องๆได้รู้จักในบทนี้ไม่ว่าจะเป็น Super Power แล้วก็ Kryptonite นะคะ หรือว่าแบบฝึกหัดในการที่จะเข้าใจตัวเอง Self Discovery Planning เนี่ยนะคะ เป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดที่อาจจะทำให้น้องๆได้ดึงคำตอบที่อยู่ในตัวเองออกมาผ่านการตั้งคำถามของคนรอบตัวเนาะ ผ่านการหาข้อมูลจากการสร้างโอกาสต่างๆ หลายครั้งคำตอบอยู่ในตัวเราก็จริงนะคะ แต่การที่มีคนอื่นช่วยสะท้อนคิดการมีโอกาสที่ทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับงานหรือสายเรียนที่เราสนใจมากขึ้น จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางที่เราอยากจะเดินไปข้างหน้าหรือไม่นะคะ เราได้ใช้ Heart ทำความเข้าใจตัวเองไปแล้วนะคะ ในคลาสถัดไปเราจะเริ่มมาลองดูซิว่าสิ่งที่เราเข้าใจ แล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นในตัวเองเนี่ย มันจะแปลงเป็นทางเลือกในการที่จะเลือกงาน เลือกอาชีพได้ยังไงบ้าง เราจะมาชวนทุกคนตั้งคำถาม แล้วก็ระดมสมองหาทางเลือกในการออกแบบชีวิตกันค่ะ